รุ่นรุ่น ไม่ต้องขึ้นมาลูกเล่นอยู่ข้างล่างเดี๋ยวน้องจะขึ้นมา นั่นเดี๋ยวน้องจะยกรถขึ้นมาแล้วลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างค่ะ เจ้าเมืองกับจามินก็ขับรถเล่นแล้ว กักตัวอยู่บ้านไปไหนไม่ได้
เอาไม่ใช่เราไปไหนได้แม่ยังไปตลาด เอา
ก็ไปได้แค่นี้แหละค่ะก็ต้องระวังตัวไงคะ ไม่เอาขึ้นมาค่ะ ป้าเอาลงไปข้างล่างเลยป้า ป้าลงไปข้างล่างเลยป้าไม่ต้องขึ้นมาค่ะ ป้าเบอร์8ค่ะป้าเบอร์8ลงไปข้างล่างเลย ไม่น่าเห็นไหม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  หงายท้องปังงาง เอาป้าลงไปข้างล่างค่ะป้าเอาไปขับข้างล่างเอาไปขับไปตรงนู้นนะลูก แม่จะดูว่าน้องตามเจ้าเมืองไหม อ่ะลงไปข้างล่างค่ะ ป้าลงไปข้างล่างพุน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 ไปนู่นเห็นไหม ฮ่าฮ่า